มีไส้ตัน
ไม่ใช่ตันเหรอ
โอ้380 บาท
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ดูปู
ปูเนื้อพ่อวันนั้นพ่อซื้อปู
โอ้ปลาบึก ปลาบึก ตัวใหญ่มากเลย โลละ100อ่ะ โอ้ เรือหางเลยหางจระเข้ หางหัวจระเข้ ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมอาวีเฮียเตียวนะครับตอนนี้เราอยู่ตลาดสดไอยรานะครับ เดินข้ามฝั่ง รถไฟ สักครู่เดี๋ยวเดินข้ามไปในตลาดสดหน่อย ไปดูบรรยากาศหน่อยว่า ตลาดสดไอยราเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่มีแบ่งเป็นโซนๆเลยนะ นี่จะเป็นโซนตลาดสดครับ วุ่นวายมากนะรถเยอะเป็นตลาดก็อย่างนี้แหละ นะครับเดี๋ยว มา เราเข้ามาฝั่งโซนตลาดสดแล้วกัน โอ้มีกุ้งอ่ะ มีใครใช้บ้างเนี่ยกุ้งอ่ะ โอ้390 บาท โอ้มันมีแบบ หนึ่งย่างให้เลยนะกุ้ง เนื้อโอ้เนื้อสด เนื้อสดสดโอ้จุทะบ้าวะ เดินเข้าไปตลาด เดินดีแฉะเลยนะ โอ้นี่เป็นโซน มีอาหารป่ามีอะไร หมูครับ หมูไส้ตัน หมูไส้ตัน
ไม่ใช่ตันเหรอ เอาเหรอ
ไส้ตันไหน
เดินดูก่อน
เดินดูเดินอ้อมไปประมาณนี้กัน โอ้หมู โล150 บาทเป็น160 บาท โอ้หางหมู หมู สดๆทั้งนั้นเลย
เขามีรถเข็นให้เลย
ใช่ ก็มีจอดให้รถเข็น กากหมูเนี่ย กากหมูเลย แคบหมูกากหมูอ่ะ อ๋อ น่าสนใจกันนะตลาดเนี่ย มีรถเข็นมีอะไรให้ดีมากเลย โอ้ รับเลยคุ้ม
เอาแล้ว
สวยๆนะ นี่เป็นโซนหมูนะครับ อาหารเยอะ หมูบด กิโล90 บาทลด80 บาท ตอนนี้โซนอาหารทะเลโอ้ดู อาหารทะเลนั่นเลย เรื่องโซนอาหารทะเลนะครับเพื่อน โอ้380 บาท
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
เนี่ยใหญ่ดีกันเนี่ยถูก
ไม่ใช่ว่าตลาดมันเล็กนะตลาดใหญ่ยาวแล้วนะ ใช่ นี่เป็น กุ้ง โอ้ปลา กุ้งตัวใหญ่มากเลย ปลากระพงตัวเขาขายเป็นตัว160 บาท
ถูกไม่ได้กิน
น่าสนใจ ตัวใหญ่มากเลย
มันจะเป็นอาหารทะเล
ใช่ เดินไปดูแล้วก็วนไปไหม
มันเยอะเกิน
มันเยอะมากเหมือนกันนะ เรานึกว่าแต่ตลาดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ พอเดินเข้ามาแล้วตลาดมันใหญ่มากเลย เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบจะกลับไปแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มาก โอ้ปิ้งย่างฟรีวะเนี่ยปิ้งย่างโอ้ดีอ่ะ อ๋อไซส์ขนาดมีหลายขนาดเหมือนกันอ๋อ220ดูเพื่อน โอ้กุ้ง ตัวใหญ่นะเนี่ยเขาบอกปิ้งย่างฟรี หอม หอมอาหารทะเลเผาอ่ะ หอมน้ำลายไหล โอ้หอยหวานตัวใหญ่มาก โล180 บาท ตัวใหญ่มากไซส์ใหญ่มากหอยแมลงภู่
แกงโล150
ทำไมอยู่ไกลกว่าทะเลนั่นแต่ว่าของเหมือนจะถูกเลย
ได้เลย
เหมือนลักษณะแบบไก่ทะเลแต่ขายแพง อะไรประมาณนี้ อันนี้จะมีเป็นโซนผักโซนอะไรนะ
มองมาไกลๆนึกว่าสับปะรดที่ไหนได้
โอ้โหผักเขาใหญ่ นี่จะเป็นโซน
เนี่ยต้มยำดูเด็ดน่าซื้อมากเลยอ่ะพ่อดู20 บาทเองนะ ที่เขามัดอยู่อ่ะ
5 บาท5 บาท
20 บาทเองนะ
ซื้อว่า
ซื้อไปไหม
ซื้อมาสักไม้ก็ได้เอาไว้ทำต้มยำพริกแกงอะไรก็ได้ โอ้เดี๋ยวเครื่องต้มยำ กำลัง5 บาท
อันนี้5 บาท
เป็น20 บาท โอ้ใหญ่มาก กำละ20 บาท
เอาไปสองป่ะ ให้พี่ชาด้วย เอาไปสอง
สองกำเปลี่ยนใจหน่อย
มีกระชายด้วยนะ
กระชาย
เอาไหม
แล้วทำอะไร
ขนมจีน
เย็นแล้วไม่มีเวลาทำแล้ว จะต้มยำนะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ครับโอ้โหคืออาหารทะเลเพื่อน อาหารทะเล20 บาทกำละ20 บาทแล้วเดินไปแล้วอ้อมไปขึ้นไปเลย
หอยแมลงภู่แขนแล้ว
ดีมากเลย เอาไปแกงคั่วหอยแมงภู่ นะโซนอาหารทะเลครับ มีผัก มีอาหารทะเล หลากหลายเหมือนกันนะ โอ้ เยอะเหมือนกัน แต่เขาปิ้งย่างให้ฟรีเลย ดีเหมือนกันโอ้ปูครับ ดูปู
ปูเนื้อพ่อวันนั้นพ่อซื้อปูเนื้อไป
ปูเนี่ย
มีไข่
ปูมัน โอ้ไซส์มันสวยมากเลยนะ
พ่อมีไข่ตัวเมียแม่ตัวเมีย
สวยมากเลยนะ เนื้อปูม้าโล650โอ้ปูมังกร ปูมังกร โอ้ มีหลากหลายนะฝั่งนู้นก็มีใช่พวกปูมังกรอะไรพวกเนี้ย มีเยอะ เลไทยซีฟู้ดไทยเยอะ ครับดูเดี๋ยวดูสักครู่ก่อน โอ้320 บาท ไซส์สวยนะไม่ได้ว่า อะไรมานะไซส์แบบตัวใหญ่น่ากินมากประมาณเนี้ย ดูไซส์เล็ก240 บาท มองเห็นปลารูปปลาอะไรตัวใหญ่ โอ้ปลาบึก ปลาบึก ตัวใหญ่มากเลย โลละ100อ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มาก อาหารป่าพวกปลาไหล <laughs> อันนี้เป็นโซนอาหารป่านะ แต่เดินไปฝั่งนู้นแล้วก็ดูอีกสักรอบกันว่าจะอะไร กุ้งมังกรตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเดินข้ามฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย ทีจะมองมาเห็นเป็นแบบ อาหารป่าอะไรประมาณนี้ กบนะครับ กบ ปลานิล ปลานิลใหญ่โล56ได้โล60 บาท55ก็มี สวย เป็นอาหารทะเลนะ อาหารหลากหลายเยอะมากมายนะอุดมสมบูรณ์มาก โอ้โหร้านนี้ เดินไปนู่นเนี่ยเดินออกไปเลย นี่คืออาหารทะเลนะพี่เพื่อน โอ้ เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าอยู่แบบ ไกลจาก ทะเลเหมือนกันประมาณหนึ่งแต่ว่า ของก็เยอะแยะมากมายนะอาหารมีหลากหลายให้ดูให้ชมเลยประมาณนี้ นะครับน่าสนใจมากตลาด ไอยรานะตลาดสดนะครับ นะ โอเคครับนี่ ผักผลไม้ก็เยอะแยะมากมาย เป็นร้านขายไก่ ไก่สดกะเพราแดง ร้านขายไก่สด โอ้ โอเค โอ้ตัวอะไรปลาไหลอ่ะ ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ โอ้ปลาไหล มีไก่บ้านนะไก่ดำมีเพื่อนไก่ดำ จระเข้อะ โอ้หมูป่านั่นเนี่ย หมูป่า เรือหางเลยหางจระเข้ หางหัวจระเข้ ไก่มีตรงไข่เลย
พ่อใส่ตันนั่นแหละ
อะ เลยนะ
พ่อใส่ตัน
ไม่มีไม่ได้มีอะไรแทรกนะ วันหลังค่อยมาอีกรอบ ตลาดนี้น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะว่า อาหารหลากหลาย นะครับ มันสงสัยต้องซื้อแหละดูแล้ว โอเคครับเพื่อนๆก็ ยังไงก็ ตลาดนี้น่าสนใจใครอยู่แถวนี้เนาะอยากให้มาลองซื้อลองหาชมกัน นะครับ ยังไงนะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันนะ อุ๋ยต้องขอตัวลาเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับก็ ใครชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยเที่ยวนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ